ใครเคยปวดฟันแล้วเอากอเอี้ยะแปะแก้มมั่ง นะเคยแล้วไอเนี่ย กอเอี้ยะคุมกำเนิด แปะแล้วไม่ท้อง นะ เริ่มลังเลเริ่มลังเลอ้าวเขาเรียกว่ากอเอี้ยะคุมกำเนิดนะครับถามว่าแปะยังไงแปะตรงไหนแปะได้ทุกตรงครับ ผู้ชายไม่แปะนะให้ผู้หญิงแปะมันจะเป็นฮอร์โมนแปะที่ผิวหนังแล้วมันจะซึมไปออกฤทธิ์กับไขมันใต้ชั้นผิวหนังครับ หนึ่งเดือนใช้สามแผ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆว่าทำยังไง วันแรกที่มีประจำเดือนน้องก็แกะ เอามาแปะแปะตรงไหนได้บ้างทุกตรงครับแต่คงไม่มีใครพิเรนแปะหน้าผากนะมันจะโจ่งแจ้งเกินไปว่ากูคุมกำเนิดแล้วอะไรแบบเนี้ย แปะบริเวณหน้าท้องได้ครับแปะพุงข้างนี้นะครับหนึ่งแผ่นใช้เจ็ดวัน แปะแผ่นมายังไงแปะอย่างนั้นอย่าไปตัดเป็นรูปดาวรูปชินจังรูปโดราเอมอนห้ามนะเดี๋ยวยามันจะได้ไม่ครบ ที่ต่างผมเริ่มมีประจำเดือนวันนี้วันแรกผมก็จะแปะที่หน้าท้องผมผมก็แปะพุงข้างนี้ อ่ะ นะครับนับไปเจ็ดวันครับเริ่มแปะสองทุ่มวันนี้ก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดครบเจ็ดวันสองทุ่มวันที่เจ็ดผมก็แกะออก แล้วผมก็เอาแผ่นใหม่มา แปะ ยังไงนะครับ
อาบน้ำไม่หลุดเหรอ
อาบน้ำไม่หลุด น้ำท่วมก็ไม่หลุดลงสุ่มปลาก็ไม่หลุดตกปลาก็ไม่หลุดครับ จะไปนอนเกลือกนอนกลิ้งเล่น ออกกำลังกายโดนเหงื่อก็ไม่หลุดครับแกะออกมาจากซองแล้วแปะไม่หลุดครับอย่าไปดึงมันแล้วกันดึงมันหลุดนะฮะอ่ะแปะแผ่นที่สองครับในวันที่แปดหรือวันที่หนึ่ง นะครับอย่างเช่น ข้างนี้เจ็ดวันแล้วเนาะนะจำได้เนาะข้างนี้แปะไปเจ็ดวันแล้ว แกะออกแปะข้างใหม่อย่าซ้ำที่เดิมนะแปะตรงนี้เจ็ดวันครับนับไปเจ็ดวันครบวันที่เจ็ดแกะออกครับแผ่นที่สามเปลี่ยนที่นะ อาจจะแปะสะบักแปะใต้ท้องแขนแปะก้นก็ได้นะมันจะออกฤทธิ์ได้ แปะไปครบแผ่นที่สามแล้ว เราไม่แปะแผ่นที่สี่ หยุดครับก่อนที่จะเริ่มแปะแผ่นที่สี่นับวันว่างไปเจ็ดวันแล้วเอาแผ่นที่สี่มาแปะ อุปกรณ์ตัวนี้คุมกำเนิดได้ดีไม่ลืมกินยาแต่ราคามันแพงหนึ่งกล่องมันจะมีสามชิ้นด้วยหนึ่งกล่องสามชิ้นบรรจุมาในลักษณะแบบนี้ มีสามชิ้นอยู่ด้านในครับราคาโดยประมาณห้าร้อยหกสิบบาท ใช้ได้หนึ่งเดือนแต่นักเรียนนักศึกษา หรือ นักกีฬาหรือผู้หญิงทำงานบางท่านนิยมใช้คือบางที กำลัง ช่วงที่ทำงานอยู่กลัวว่าจะลืมกินยาเพราะว่าบางทีการลืมกินยานี่เกิดขึ้นมากๆเลยเวลาเราใช้ยาคุมกำเนิด ก็จะใช้ยาคุมกำเนิดประเภทนี้ บางคนสงสัยอาจารย์แล้วแปะบริเวณหน้าอกได้ไหม ไม่แนะนำให้แปะบริเวณหน้าอกของคุณผู้หญิงนะเพราะว่าหน้าอกของคุณผู้หญิงมันขยับเขยื้อนได้บ่อยๆเดี๋ยวมันจะหลุดได้ง่ายนะครับแปะบริเวณอื่นได้แปะก้นแปะอะไรได้หนึ่งกล่องครับราคาก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทถามว่าแพงไหมต่อหนึ่งเดือนราคาค่อนข้างสูงแต่ตอนนี้มันมีสั่งเข้ามานำขายในประเทศไทยเราอีกไม่นานราคาก็คงจะถูกลงเรื่อยๆนะครับ เวลาจะใช้ทางด้านการแพทย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องอ่านเอกสารกำกับยาให้ดีนะฮะ มันมีภาษาไทยอยู่ด้านหนึ่งภาษาอังกฤษอยู่ด้านหนึ่งอนุโลมว่าอ่านแต่ภาษาไทยให้ละเอียดสักหนึ่งจบยาคุมกำเนิดไม่ต้องใช้หลับก่อนนะครับ โดยโดยปกติจะเป็นพวกนักศึกษาใช้กันเพราะว่ามันจะมีผลอย่างเช่นลืมกินยาลืมกินยาคุมกำเนิดทำไงเคยสงสัยไหม มันจะมีวิธีการหลายอย่างอย่างเช่นลืมหนึ่งเม็ดทำไงลืมสองเม็ด